สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันตอนบ่ายๆนะคะ กับอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนาตามเคยนะคะ วันนี้นำเสนอ วันนี้นำเสนอคันนี้นะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ คันนี้จะส่งพรุ่งนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ฤกษ์งามยามดีวันพุธนะคะ จะส่งที่ลำลูกกานะคะ ลำลูกกา กับคันนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นฉีดยาพ่นปุ๋ยพ่นข้าว ตัดใบข้าว สามสูบเทอร์โบนะคะ อิสกิ เครื่องอิสกินะคะ กับชุดโครงตัวใหม่นะคะ อันนี้เป็นโครงตัวใหม่ โครงตัวใหม่อู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ บึกบึนไหมคะ เขาก็จะดูบึกบึนบึกบึนนิดนึงนะคะ กับโครงตัวใหม่อู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา สวยอะสวยปะสวยเนอะแค่นี้นะคะ ระบบขับเคลื่อนด้วยห้องเฟืองค่ะ อันนี้เป็นห้องเฟืองนะคะ ไม่ใช่โซ่นะคะ ไม่ใช่โซ่ ห้องเฟืองค่ะ ห้องเฟือง ขับเคลื่อนด้วยห้องเฟืองนะคะ ลืมการใช้งานแบบทนทานไปเลยค่ะ ใช้งานกันแบบลืมๆไปเลยนะคะ ไม่ก็ต้องดูแลมากมายค่ะ กับชุดห้องเฟืองอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องเป็นอิสกินะคะ อิสกิสามสูบเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นชุด ชุดขับชุดตัดใบอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ อันนี้เป็นชุดขับชุดตัดใบนะคะ ระบบตัดใบ หม้อน้ำเป็นสแตนเลสนะคะ หม้อน้ำเลสนะคะ ใหญ่เนะใหญ่อย่างนี้ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ใหญ่จริงอะใหญ่ค่ะใหญ่ อันนี้ก็เป็นโบโวพ่นข้าวนะคะโบโวพ่นข้าวพ่นปุ๋ยนะคะ ของอูชอรุ่งเรืองพัฒนา สวยอีกอะสวยเนะสวยแรงอูชอรุ่งเรืองพัฒนาแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ คันนี้จัดส่งกันพรุ่งนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้ลำลูกกานะคะ สนใจ สนใจจะอยากจะไปชมได้ที่ลำลูกกานะคะ ลำลูกกา คันนี้พบกันพรุ่งนี้ลำลูกกานะคะ อันนี้เป็นชุดตัดใบ ชุดตัดใบอูชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ อันนี้เป็นชุดตัดใบอูชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ ขอบอกคมอ่ะ คมกริบ คมไหมคะ อันนี้เป็นชุดตัดใบอูชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ มันก็จะคมคมนิดหนึ่งนะคะ สนใจชุดตัดใบอูชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ สนใจชุดตัดใบติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ ใส่ได้กับทุกอู่ทุกค่าย กับชุดตัดใบอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ อันนี้ สนใจใส่ชุดตัดใบกับอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ กับอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนาติดต่อตรงถึงเจ๊อุ้ยเลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ กับชุดตัดใบอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา สนใจชุดตัดใบติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ กับชุดตัดใบอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ มันก็จะคมได้รอบแรงนิดหนึ่งนะคะ กับชุดตัดใบอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนาค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโครงตัวใหม่นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ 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 คันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าไม่รวมชุดตัดใบจะหนักที่ตันกะห้าสิบโลนะคะ ถ้าไม่รวมชุดตัดใบนะคะ จะหนักอยู่ที่หนึ่งตันกับห้าสิบโลนะคะ กับ โครงถากนะคะ โครงถากเราก็ยังมีกันตามปกตินะคะ ตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ คันนี้จะเป็นโครงถากตัวเดิมของอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโครงถาก โครงถากนะคะ โครงถาก คันนี้นะคะ คันนี้ถ้าไม่รวมชุดตัดใบนะคะ ไม่รวมชุดตัดใบจะหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบโลนะคะ กับรถฉีดยาพ่นปุ๋ยพ่นข้าว เครื่องสามสูบเทอร์โบ อู่ชอรุ่งเรืองพัฒนา โครงถากจะหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบโลค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ คันนี้จัดส่งสิงห์บุรีนะคะ สิงห์บุรีค่ะ สิงห์บุรี ฉีดยาพ่นปุ๋ยพ่นข้าว ตัดใบข้าว เครื่องสามสูบเทอร์โบอิสกินะคะ พบกันวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พบกันวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ฤกษ์งามยามดีวันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์นี้พบกันได้ที่สิงห์บุรีนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถฉีดยาเมื่อไรอย่าลืมคิดถึงอูชอรุ่งเรืองพัฒนาด้วยนะคะ กับรถฉีดยาพ่นปุ๋ยพ่นข้าว ตัดใบข้าว สามสูบ สามสูบ สี่สูบ ปั๊มใหม่ปั๊มเก่าสอบถามกันได้เลยนะคะ กับอูชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ กับอูชอรุ่งเรืองพัฒนา หรือติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด กับรถฉีดยาอู่ชอรุ่งเรืองพัฒนานะคะ